สวัสดีครับ พบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง ChickRun นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน Police Story กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันด่านที่ สิบเอ็ด วันนี้ผมก็ซึ่งรุยเดี่ยว เช่นเคย ตาเจยังไม่ว่างนะ มาดูกันที่ด่าน สิบเอ็ด อ่า มีโจรประมาณ เก้า ประชาชน สี่ ปลอมตัวหนึ่งนะครับ ความยากระดับ หกจุดห้า เหมือนด่านไหนนี่ที่ หกจุดห้า แล้วมีไอ้โม่งนะ รู้สึกแบบ อืมหืม ยิงแม่นมาก อ่ะ มาดูกันในส่วนของ เอ่อ ที่มี ดีเพส วิทยุมาหาเรานะฮะ ทำไมพวกนั้นถึงได้บุกคุกกันนะ แล้วก็พวกนั้นพยายามจะไล่คนออกจากคุก หรือแค่ปิดปากใครกันแน่นะฮะ แล้วก็ยังไม่มีคนร้ายคนไหนสารภาพเลยสักคนเลยต้องเดากันต่อไป น่าจะประมาณถามคนในในคุกนะว่าใครเริ่มอะไรนี้ หรือว่าใครเป็นคนทำ ไม่ยอมมีใครตอบ อ่า แล้วก็ระหว่างนี้ฉันคิดว่าพวกนายควรคุยกับเรนนี่ เขาเครียดมา สองสาม วัน อ่า ให้เราไปคุยกับเรนนี่ เรนนี่คนไหนอีกแล้ว จำไม่ได้ มา มาดูในส่วนของอาวุธ เพราะว่าเราได้อาวุธกันมาจากด่านที่แล้วนะครับ เอ็ม เอ สี่หนึ่ง แม่เลี่ยงลิขสิทธิ์จัดๆ อ่ะ ต้องลองใช้ อืม taser เหมือนเดิม ผมว่า taser นี่ดีนักแรในการยับยั้ง อ่า แล้วก็ แฟต แฟต แล้วก็มีชุดเกราะใช่ไหมอืม ชุดเกราะ อ่า แล้วก็ med kit โอเค ส่วนริก เอาอะไรให้เขาดี ลูกซองแล้วกัน ลูกซองไป แฟต lockpick นี่ยังไงก็ยังได้ใช้อยู่นะ อ่า เทสองประตู แล้วก็ อืม taser ริกจะได้ใช้ไหมอ่ะ เอาไปก่อน เผื่อ อ่า taser มา มาเริ่มกันเลยอืม ด่านนี้ขออย่าคุยยาวเหมือนด่านที่แล้วนะ เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนโจมตีเรือนจำ และพวกอันธพาลก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ารับคำสั่งมาจากใคร อ่า แล้วก็เบาะแสของเรามีเพียงเอลี่สโตนเท่านั้นนะฮะ และเขาก็หายตัวไปจากสายตาสาธารณชนหลังจากที่โรเบิร์ตถูกจับตาสโตนก็หายไปเลย ดังนั้นเราจึงกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง และฉันแทบจะหมดหนทาง เกือบจะ ก็อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าเกือบจะหมดหนทาง เหมือนตอนนี้มาตาลิกตอนวัยหนุ่มแล้ว อะไร น่าจะคุยกับใครอยู่ หมายความว่าเลนี่ไม่อยู่ที่นั่นเหรอ อ้าวแล้วตาเลนี่ไปอยู่ไหนนี่ ใช่ครับ เราปล่อยเขาไปแล้ว คำสั่งของหัวหน้าคือให้พาเขาออกจากสถานีตำรวจ ดังนั้นพวกเราจึงแค่ปล่อยเขาออกไปครับ นี่นายล้อเล่นฉันเหรอ ปล่อยไปเมื่อไหร่ จริงๆแล้วเขาออกไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วครับ ไปดูได้เลยนะ ตามเข้าไปสิ อันนี้ผมเติมอันนี้ผมเติม ได้ยินว่าเขาพูดถึงร้านเกม ในขณะที่คุยโทรศัพท์นะ คุณลองไปดู อาเขตงั้นเหรอ ฉันรู้จักสถานที่นั้น ไปเถอะจอห์น โอเค ลองเข้าด้านนี้ดูไหม
Get down!
โอเค เข้าได้ละ อ้าวโอเค ไม่มีปืน หล่น
Get down!
แวบ
Hands up!
เออ ง่ายๆ ง่ายๆ อย่างนี้ อย่า อย่ากระตกกระตาก
Hands up!
กูบอกให้ยก ไม่ยก ไอ้ฉักนี่ อ้าว ปืนไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ ลิกสองที่ลิก
Check behind the door.
มีโม่งไหมโอ
Roger.
เค
Suspect spotted. Negative.
ประชาชน
Get down now! Get down! Get down!
อืม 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 โอเค ไม่มีปืนหล่นลงมา ไปดู
Use the mirror. Roger.
จะไปเดินผ่านประตูนั้นทำเหี้ยอะไรแล้ว เดี๋ยวมันก็
Suspect spotted. Negative.
อย่า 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 เคาน์เตอร์นะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวถอยมา ถอยมา ล่อให้มันออกมา โอ้ย โอ้ย โดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ขอพันยาก่อน เปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนแม็กก่อน อย่า เงียบ อืม โอเค ไปเล็กดูสิมีหรือ
Camera under the door.
เปล่า
Copy that.
โอ้
Suspect spotted.
ไม่มีตั๋ว
Negative.
นายคุมตรงนี้ไหว
Go.
เดิน
Roger.
ก็คุมแถวนี้ไว้ คุมแถวนี้ไว้เออ
Cover that.
ใครเดินมาก็ยิงแม่ง ไอ้ลิกไอ้ชักเอ้ย มึงคุมให้กูจริงมะเนี่ย กูเจ็บอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว
We have a dead suspect.
โอ้ลิกกูเกือบตายแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคไม่มี ไม่มีลิกมันมาแล้ว อ้าวแล้วก็ไปแล้ว
Secure that. Roger.
ขอพันยาก่อนเลย เจ็บอีกแล้ว ใช้คุ้มเลยรอบนี้เม็ดคิด มาซอง
Check behind the door. Roger. All clear.
คะแนนน้อยแน่เลยรอบนี้
Negative.
เขียนจริงว่าเอา โอเคไม่มีของกลางอะไรให้เก็บ ซอง
Use the mirror. Roger that. All clear.
อื มไม่มี
Negative.
เคลียร์จริงนะ เปิดไปกูโดนยิงอีกแวบกูยากูหมดแล้วนะไอ้ชัก ห้องนี้
Camera under the door.
ร้านเกมมึง ใหญ่มากเลยนะ
Copy that. No visible threats. Negative.
เออลืมไปมันเป็นอาร์เคดนี่หว่า โอเคของกลางมาเก็บมา
Get that. Copy that.
โอ้คะแนนผมน้อยมากเลยรอบนี้
Check behind the door. Roger that. Suspect spotted.
เจอหนึ่งตัวแฟดปั๊ม
Throw a flashbang. Roger that.
แปมอือหือไอ้ชักเอ้ยโดนกูด้วย ยิงแม่งเลยละกัน โมโห
Use the mirror.
ต้อง
Roger.
โอเค
Suspect spotted. Negative.
อืม
Hands up!
ยกมือเออ โอเคไม่มีปืนหล่นมา ผ่าน
Camera under the door.
นี่นี่อยู่นี่หรือเปล่า
Copy that.
โอ เค
Suspect spotted. Negative.
Get down!
โอเคโอ้ มีปืนด้วยนะเรา ดูสิยูได้เกียรติอะไรเจอเอเลนี่ไหม โอ้โหบีลบโอ้ก็ยังดี
Stand down.
ทั้งหมดเคลียร์ และไม่พบเลนนี่อยู่ที่ไหนเลยอ้าวแต่เลนนี่ไปไหนแล้ว เฮ้ยมึงอะ เลนนี่อยู่ไหน เรารู้ว่าเขาเพิ่งมาที่นี่ รู้ไหมว่าเขาไปไหนต่อ ใช่ใช่ฉันรู้ ถ้าฉันบอกนายว่าเขาไปไหน นายจะให้อะไรฉัน แล้วพวกนายก็ปล่อยฉันไป ลิกบอกอืมยิงกู เมื่อกี้มึงยิงกูขนาดนี้ให้กูปล่อย บ้าหรือเปล่า ไม่ให้ ตอนนี้ก็เหมือนสบถนะ เออ มันก็คุ้มที่จะลอง ก็มาลองถามก่อน มึงจะปล่อยกูเปล่า ถ้ากูบอกมึงปล่อยกูไหม เขาเล่าให้ฉันฟังว่าเจ้านายของเขาเปลี่ยนสถานที่ประชุมของพวกเขา อ่า ตาเลนี่ มีเจ้านายอีกแล้วเนี่ย ใครล่ะทีนี้ เขาอยู่ในสโมสรเปลื้องผ้า Light and Home Town ห่างออกไปจากที่นี่สองช่วงตึก นี่มันชื่อตึกบ้าอะไรกัน อ่า เรียกว่าอะไรก็ได้ อย่าเสียเวลาเลย เสียเวลาอะไร เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ คืออะไรวะ อายา เครื่องกระตุ้นหัวใจนะ เอาแล้ว อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมในช่วงต้นนะครับ หากว่าผมแปลผิดพลาดประการใดนี้ผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะ ผมจะพยายามแปลให้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าด้วยบริบทของตัว Police Story เนี่ย มันจะมีบริบทที่บางอย่างมันตัว Google Translate เนี่ย เขาจะแปลค่อนข้างงงนะ อันนี้ผมก็พยายามเรียบเรียงคำให้อ่านแล้วมันเข้าใจง่ายขึ้นนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ